สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆคุณน้าคุณอาคุณลุงทุกทุกท่านนะครับ อ่ากลับมาแล้วพี่ๆกลับมาพบกับผมนะครับบอย พระรองนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยหกสิบเอ็ด อ่า หลังจากไป ธุระต่างจังหวัดมาหลายวันพี่ๆเออพี่ๆก็หลายท่านก็ทราบนะว่าบอย พระรองไป ไปทำอะไรนะครับ ก็พอดีไป งานขาวดำนะคุณตานะครับ ก็เพิ่งเสร็จ ที่สุรินทร์นะพี่ๆรอบแรกก็ไปเยี่ยมนะครับ รอบสองก็ ไปงาน เกิดแก่เจ็บตาย อ่ะก็ขอบคุณ ทุกทุกท่านเลยนะครับ ที่โทรมา ทักโทรมาเยอะแยะเลยนะครับ พี่ๆหลายท่านมากเลยนะครับ ทั้งโทรมาให้กำลังใจโทรมาสอบถามนะครับ โทรมาพูดคุยนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับ ใน ความปรารถนาดีนะครับ ความ จะเรียกว่าเอ็นดูเมตตานะครับ อ่าบอย พระรองก็ดีใจนะครับ ดีใจที่พี่ๆคุณน้าคุณอาคุณลุง รักและเมตตานะครับมา มันก็จะเป็นประมาณนี้นะพี่ๆสำหรับพี่ๆที่เคยเช่าหากันประจำก็จะรู้อยู่นะครับ ว่าจะเป็นพระย่อยๆนะพี่ๆสำหรับพี่ๆที่เข้ามาใหม่อาจจะ อาจจะมองว่าเป็นพระไม่มีราคาไม่มีอะไรก็ ก็ให้พิจารณาเอานะครับ แต่บอย พระรองจะเป็นพระสไตล์นี้นะ อ่าพระย่อยๆรับประกันแท้นะครับ อ่ารับประกันแท้เล่นแท้เป็นเล่นแท้นะพี่ๆ อ่าไม่มีวัดดวงนะครับ ไม่มีพระหลักนะครับ อ่าก็ตาม สโลแกนพี่ๆพระย่อยพระรองนะครับ อ่าหลายท่านก็รู้นะครับว่าพระหลักเราก็ต้องใช้เงินเยอะขึ้นนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราก็เช่าหาตามกำลังศรัทธาเรานะครับ อ่าแล้วก็ต้องขอบคุณ ขอบคุณพี่ พี่ธงชัยนะครับ ที่อ่างทองนะครับ ส่งพระมาให้บอย พระรองยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ยุ่งยุ่งอยู่นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ส่งมา เป็นหลวงพ่อแพรนะครับ อ่าส่งมาให้ก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ มา เดี๋ยวคลิปจะยาวไปพี่ๆกลับมาแล้วลุย นี่ อันนี้ของของบอย พระรองมีนะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อแพรเหมือนกันพี่ๆอันนี้เป็นพระประธาน พระประธานพรสิงห์บุรี วัดอ่างทองเอ้ย วัดพิกุลทองอ่านี่ข้างหลังเป็นรูปเหมือน นิกเกิลนะชุบนิกเกิลกระไหลทอง อ่า อ่านี่ใครชอบ เป็นกระไหลทองนะนี่หลวงพ่อแพรดูง่ายๆพี่ๆวัดพิกุลทองอย่างนี้เอาห้าสิบบาทพี่ๆอ่าลองดูนะห้าสิบบาทนะครับ เผื่อใครยังไม่มีนะครับนี่บอย พระรองใช้เป็นโปรไฟล์ แล้วก็อันนี้จะเป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อวัดไร่ขิง น่าจะปีสี่สามนะนี่มีปี กำกับท้าย สวยๆเลยรูปหล่อไอ เหรียญหล่อหลวงพ่อวัดไร่ขิงนี่รอยตะไบ อ่าพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง นครปฐมนะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิง อ่านี่ใครอยากได้ไปติดหิ้งติดบ้านไว้นะครับหรือว่าใครศรัทธาหลวงพ่อนะครับองค์หลวงพ่อนะ อ่าอย่างนี้ก็เอาห้าสิบบาทนะ พี่ๆนี่เหรียญหล่อนะนี่ น่าจะเนื้อโลหะผสมอ่ะ อ่าแล้วก็ อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อเอ้ยไม่ใช่เหรียญหล่อ เหรียญหลวงพ่อไกรทองวัดบ้านพานอ่างทองนะพี่ๆข้างหลังเป็นหลวงพ่อขาว นี่อ่างทอง อันนี้เหรียญนี้ผมไม่แน่ใจปีเหมือนกันนะ ว่าออกปีไหน อ่านี่หลวงพ่อหลวงพ่อไกรทองก็เป็นหลวงพ่อ คู่ คู่อ่างทองเหมือนกันนะ เป็นพระพุทธรูปสมัยโบราณเลยพี่ๆสมัย ตามประวัติก็เป็นนู่นเลยสมัย ศิลปะบายนยุคลพบุรีปลายลพบุรีต้นสุโขทัยนะ สุตอนปลายลพบุรีแล้วก็ตอนต้นของยุคสุโขทัยนะครับ อ่าเราสืบกันมาว่าประวัติย่อๆนะตามที่บอยพระรองไปอ่านมานะพี่ๆเราก็ไม่ได้รู้นะก็ไปศึกษามาเหมือนกันครับ ย่อๆเราว่าเราสืบกันมาว่าเป็น พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะพี่ๆเป็นผู้จัดสร้างนะครับ อ่าจัดสร้างที่ เหมือนว่าสร้างที่สุโขทัยอ่ะแล้วก็แยกชิ้นส่วนมา มาประกอบที่วัดบ้านผ่านที่อ่างทอง นี่ พระพุทธรูปสมัยเก่าแก่เลยคู่อ่างทองอ่ะนี่อย่างนี้ก็ห้าสิบบาทนะพี่ๆเอาไม่แพงครับ อ่าเผื่อใครชอบ อ่างทองห้าสิบบาท แล้วก็หลวงพ่อคูณ อ่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นคูณเศรษฐีนะ ปลุกเสกสามไตรมาส ผิวไฟยังแดงๆอยู่นะครับยังมีแดงๆอยู่อ่า อย่างนี้ก็ห้าสิบบาทนะใครยังไม่มีนะพี่ๆอ่าใครยังไม่มี อ่าอย่างนี้ก็ห้าสิบบาทนะ นี่ปลุกเสกสามไตรมาส อ่ะลองดู อ่าขยับมาหน่อยนึง ขยับขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็จะเป็นเสมาปีหกหนึ่งหลวงปู่แสนปสันโนนะครับวัดบ้านหนองจิกปีหกหนึ่งนะพี่พี่ นี่ข้างหลังเป็นยันห้า หมายเลขสาเอ้ยเจ็ดห้าห้า หลวงปู่แสนปสันโนจมูกมีโดนนิดนึงนะครับพี่พี่อ่านี่จมูกโดนนิดนึง ขอคนรับได้นะครับลงยานะผิวไฟแดงๆเลยนะครับไม่มีกล่องนะ อ่าเอา เอาแปดสิบบาทนะพี่พี่นี่ หลวงปู่แสนประสันโน อ่านี่นะสวยๆเลยปีหกหนึ่งนะต้นๆเลยยุคต้นๆนี่ใครยัง ยังไม่มีหรือว่าใครยัง ยังชอบหลวงปู่อยู่นะครับจัดได้นะรุ่นนี้พี่ๆเสมาสวยๆเลย อ่าแล้วก็เหรียญนี้เป็นหลวงปู่ปัญญาพี่ๆ หลวงปู่ปัญญาปัญ ปัญญทโล ชลบุรีนะเหรียญรุ่นนี้ก็เล่นกันแพงอยู่นะ นี่ออกใหม่ๆนี่แพงนะใส่จมูกโดนนะพี่ๆเป็นกระไหลทอกระไหลเงินนะ หนึ่งศูนย์เจ็ดเหรียญนำเลิก สภาพ สภาพไม่ค่อยสวยนะ ตรงๆนะแต่ว่า ยัง ยังไม่ขี้เหร่อ่ะ นี่ออก ช่วงหนึ่งแพงมากนะพี่ๆนี่ช่วงหนึ่งแพงมาก อ่าใครรู้จักหรือว่าใครยังไม่มีนะหลวงปู่ปัญญาชลบุรีนะครับ นี่ วัดหนองผักหนามนะวัดหนองผักหนาม อย่างนี้ก็เอาแปดสิบบาทนะพี่ๆอ่าอย่างนี้ก็แปดสิบบาทนะ อ่าแล้วก็จะมีหลวงพ่อทองมาสององค์พี่ๆนี่หลวงพ่อทองนี่สวยเลย สวยเลยพี่ๆข้างหลังเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะอันนี้องค์นี้หมายเลขหนึ่งสองเก้านะ อันนี้เป็น รุ่นที่สมาคมพระเครื่องพระบูชานะครับจังหวัดชัยภูมิจัดสร้างพี่ๆนี่โอ้โหดูพี่ๆอันนี้สวยจริง มีสององค์นะอันนี้เป็นน่าจะเป็นฝาบาท ไม่ฝาบาทก็กระไหลทองอ่ะ นี่ เดี๋ยวให้ราคาเท่ากัน สวยจริงพี่พี่รุ่นนี้ รุ่นนี้ผมว่าน่าเก็บนะดู เนี่ยเพราะว่า อันนี้จะลงยาด้วยนะเป็นผิวลุ้ง นี่เป็นออกลุงลุง อันนี้หมายเลขเก้าสิบหก นี่องค์ท้าวเวสสุวรรณข้างหลัง สมาคมพระเครื่องพระบูชาจังหวัดชัยภูมิจัดสร้าง อ่านี่ไม่ขี้เหร่แล้วกันแต่ไม่มีกล่องนะ นี่ใครชอบบอย พระรองเอาองค์ละแปดสิบบาทแล้วกันพี่พี่ อ่าองค์ละแปดสิบบาท อ่าองค์ละแปดสิบบาทนะชอบปิดมามีแค่สององค์นะ นี่มีแค่สององค์ มาต่อมาจะเป็นงานเลี่ยม อ่านี่ อากงแปะลงสีรุ่นเขาเขาเรียกรุ่นอะไรนะเดี๋ยวดูก่อนลืมละ นี่รุ่นพญากุมพีนะครับพญากุมพี พร้อมเลี่ยมกันน้ำอันนี้ลงยานะพี่พี่ อ่าอันนี้หมายเลขสิบสี่ ทองแดงซาตินนะนี่ต่อโค้ดรวย แล้วก็หมายเลขสิบสี่ ข้างหลังเป็นยันฟ้าประทานพรนี่ อากงแปะลงสีท่านก็เด่นในทาง เมตตาค้าขาย บอย พระรองก็นับถือ เอา มีอยู่ ห้าองค์เดี๋ยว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 ไล่สี่องค์นี้ก่อนมันจะมีเนื้อนวะอยู่องค์หนึ่ง อ่าเดี๋ยวให้ราคาเท่ากันองค์นี้จะเป็นทองทิพย์ อ่าองค์นี้จะเป็นทองทิพย์ลงยาเหมือนกัน อ่าจมูก โอเคอยู่พี่มีแต่นิดเดียว อ่าเลี่ยมกันน้ำเหมือนกันอันนี้หมายเลขหนึ่งเจ็ดสาม อันนี้หมายเลขหนึ่งเจ็ดสามอันนี้จะออก ออกเหมือนชนวนนะคล้ายๆชนวนพี่พี่ อ่าต่อโค้ดด้วยอันนี้หมายเลขแปดสิบสี่ อ่าจำหมายเลขก็ได้ แต่ลงยาทุกองค์พี่พี่ อ่าอันนี้สวยอันนี้ออกออกเหมือนชนวนเหมือนกัน อันนี้เลขสิบ เนี่ยสี่เหรียญนี้เอาเหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะพี่ๆเอาองค์ละร้อยเดียวนะครับ มีกล่องให้ทุกองค์นะพี่ๆชุดนี้มีกล่องทุกองค์นะครับ นี่แค่เลี่ยมก็คุ้มค่าแล้วพี่ๆนี่บางท่านเลี่ยมเลี่ยมอย่างเงี้ยก็ร้อยหนึ่งแล้วนะ เนี่ยอันนี้ผมเอาร้อยเดียวนะ แต่องค์นี้จะเป็นเนื้อนวะพี่ๆอันนี้จะเป็นเนื้อนวะ นวะจะเลี่ยมไมคอนนะครับเลี่ยมไมคอน อ่าเลี่ยมไมคอนเห็นไหม อันนี้หมายเลขสิบห้านะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะมีกล่องเหมือนกัน นวะบอยพระรองขอร้อยยี่สิบนะฝังพลอย อ่าขอร้อยยี่สิบ นี่เสียนแปะลงสีนะครับอากงแปะลงสี แล้วก็จะมีหลวงปู่อิ่มมาองค์หนึ่งเป็นรุ่นที่ระลึกไหว้ครูนี่มีกล่องเหมือนกันพรห้าประการ อันนี้เป็นลงยาเขียวนะเป็นชุบเงินนะเป็นกระไหลเงินลงยาเขียวลายเหมือนออก คล้ายๆลายพรางอ่ะ แล้วก็ลงยาจีวรตรงนี้ด้วยนะครับนี่ชุบเงินอันนี้หมายเลข หนึ่งสองเก้าเก้า ชุบเงินโค้ดศาลาโค้ดอุ พร้อมเลี่ยมกันน้ำมีกล่อง อ่าหลวงปู่อิ่มใครเอาไปพระรองก็เอาร้อยเดียวนะพี่ๆนี่ร้อยเดียว ชอบปิดมานะครับคิดว่าคุ้มค่าปิดไปพี่ๆอ่าอย่าลังเลนะครับชอบปิดเลยนะครับเพราะว่าหลายท่านลังเลนะครับกลับมาอีกรอบไม่เหลือแล้วนะครับ เนี่ยราคานี้คุ้มคุ้มอยู่นะพี่ๆอาจจะไม่ถูกที่สุดนะ อาจจะไม่ถูกที่สุดแต่ว่าผมว่าคุ้มอ่ะ อ่าอาจจะมีถูกกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อพัดพี่ๆ ปีหกสามนะนี่ล้างไก่นี่ สวยคลาสสิกดีนะเป็นอัลปาก้าซาติน เหรียญนี้คลาสสิกดี อ่านี่เห็นไหมจมูกสวยๆเลยลงยาเขียวที่ขอบนะครับเหรียญโชคดีชื่อรุ่น ดีด้วยนะครับโชคดี โชคดีทวีทรัพย์นะครับ อ่านี่โชคดีทวีทรัพย์มีกล่องให้ หมายเลขหนึ่งเจ็ดแปดนะครับ ปีหกสามก็ถือว่าเป็นปีต้นๆอยู่นะนี่เลี่ยมไมคอนที่สวยเลย อ่าใครเอาอย่างนี้บอย พระรองก็เอาร้อยเดียวนะพี่ๆร้อยเดียวนะหลวงพ่อพัด หลวงพ่อพัดมีมาสี่องค์นะครับจะเป็นรุ่น เมื่อกี้รุ่นโชคดีนะจะเป็นเลื่อนมาสามองค์ อ่าเลื่อนสามองค์แต่ว่าคนละราคาเลยนะพี่ๆอ่านี่จมูกสวยอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงลงยาเลี่ยมไมคอน อันนี้ อ่านี่ทองแดง ทองแดงเปิดไว้ร้อยเดียว อ่าทองแดงเปิดไว้ร้อยเดียวมีกล่องทุกองค์นะพี่ๆอ่าเลื่อนกล่องขาวนะครับ อ่านี่นะเลื่อนกล่องขาวนะ ทองแดงเปิดไว้ร้อยเดียวอันนี้จะเป็น เป็นฝาบาท ฝาบาทหรือว่ากระไหลเงินนะ เฮ้ยกระไหลทอง ยังลวนๆอยู่พี่ๆเมื่อวานว่าจะลงแล้วไม่ไหวนะครับ <laughs> เมื่อเมื่อเช้าเอ้ยไม่ใช่เมื่อวานเมื่อเช้าว่าจะลงไม่ไหวนะครับเลิกงาน เที่ยงคืนกว่านะพี่ๆวิ่งงานทั้งวันเลยนะครับกลับมาก็วิ่งงาน อ่านี่อันนี้ก็สวยนะ อย่างนี้เอาหนึ่งหนึ่งศูนย์นะพี่ๆเอาร้อยสิบบาทนะครับนี่กำไรองค์ละสิบบาทพอ ชื่อเช่าได้พี่ๆสวย อันนี้จะเป็นเนื้ออัปปาก้า อันนี้องค์นี้ตั้งใจจะมาเอาไว้ ไอ อันนี้ด้วยขายไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ อ่านี่ตั้งใจจะเก็บไว้สักองค์อยู่เพราะว่าสวยนะอัปปาก้าผมก็เพิ่งได้ ได้มานี่แหละ แต่ก่อนซื้อองค์แล้วแค่เจ็ดสิบแปดสิบเองนะครับเดี๋ยวนี้ขึ้นมาร้อยกว่าแล้ว พระมันมีหมุนเวียนนะพี่ๆรุ่นนี้หมุนเวียนแล้วมันทำให้ให้ เหมือนราคาขยับทีละนิดละนิดละนิดนะครับกว่าใครอยากจะเก็บก็เก็บได้นะรุ่นนี้ผมแนะนำเลยนะครับ อ่าอัปปาก้าบอยพอลองเอาเอาร้อยห้าสิบนะพี่ๆนี่อัปปาก้าสวยๆเลย อ่านี่ร้อยห้าสิบ มีเท่านี้ แล้วก็จะมีพระชุดอยู่ชุดเดียวนะครับ อ่าพระชุดอยู่ชุดเดียว เหรียญจะเป็นเหรียญ นี่เลยนะเหรียญสวยๆเลยนี่หลวงพ่อปอดที่ไหน บ้านใครอันนี้หลวงพ่อเบิร์ดอ่านี่พระบ้านใคร เดี๋ยวไล่ให้ดูทีละเหรียญ หลวงพ่อหนุน ที่ไหนเอ่ยหลวงพ่อหนุนจันทบุรี อันนี้หลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะครับ วัดน้อยคลองด่าน เหรียญสวยๆเลยนะสภาพยังสวยหลายองค์อยู่นะ นี่นี่หลวงพ่อช่อที่ไหนเอ่ย นี่ปีสามสามเลยนะนี่ อ่าหลังยันเกาะเพชรด้วยที่ไหนเอ่ยไม่รู้ อันนี้หลวงพ่ออะไรเนี่ยวัดปากน้ำนนทบุรี ปีสามแปดเอ้ยปีสามห้า งานแซยิดปีลึกหลายองค์อยู่นะพี่ๆสวยๆเลย ที่ไหนเนี่ยพระเทพ วิมลเมธีที่ไหนเอ่ย สกลนครอุ้ยพระธาตุเชิงชุม แล้วก็จะมีพระผงเป็นหลวงปู่ทวดสององค์นี้ ชุดนี้ สิบองค์นะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบใช่สิบองค์ อ่าสิบองค์เอาบอยพระรองเอาร้อยเดียวนะพี่ๆนี่ชุดนี้ร้อยเดียวมีชุดเดียวด้วยนะเพราะว่า โดนหลังบ้านไปสองชุดแล้วนี่เหลือชุดเดียว อ่าชอบปิดมา สวยอยู่นะเหรียญสวยทุกองค์เลย อ่าก็ประมาณนี้พี่ๆ อี พี นี้ก็ไวหน่อยนะครับพระยังไม่เยอะเท่าไหร่นะเพิ่งมา อ่าพระเพิ่งมาถูกใจถูกราคาองค์ไหนนะครับพี่ๆปิดได้เลยนะครับ อ่าปิดได้เลยนะขอคนรับจริงนะพี่ๆมีปลายทางให้นะครับคุณนะคุณอาทุกท่านไม่สะดวกโอนบอยพระรองมีปลายทางนะครับขอแค่รับจริงพี่ๆ อ่าแต่ก็ไม่มีใครปิดส่วนมากไม่มีหรอก ไม่มีใครปิดเล่นเพราะมันเป็นพระไม่แพงพี่ๆส่วนมาก ไอ้คุณน้าคุณอาเช่าได้หมดอ่าเช่าได้หมด อ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆต้องขอบพระคุณอีกครั้งเลยนะครับที่ ทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับที่ให้กำลังใจบอยพระรองนะครับ อาจจะพูดไม่เก่งนะพี่ๆผมก็พูดมาสองร้อยกว่า อี พี แล้วก็ยังเนี่ยก็เหมือนเดิมพูด เหมือนเดิมสไตล์เดิมเลยไม่มี ไม่รู้จะสรรหาคำปั้นแต่งอะไรมานะครับก็ต้องได้แค่ ขอบคุณจากจากใจพี่ๆอ่ะพูดไม่เก่งแต่ก็จริงใจ ตามนั้นนะพี่ๆชอบ ชอบ ถูกใจถูกราคาโทรมาได้พี่ๆ โอเค อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกัน อี พี หน้าครับพี่ๆ อี พี นี้ลาไปแล้วครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ